อ่ะโอเค เรามาดู part ดาวกันนะวันนี้ part ดาวนะข้อแรกมีอะไรบ้างมายุมิซังว่า そうです อ่า そうです อาจจะแปลว่าโซ่จะมีสองแบบนะโซ่ที่เป็นโซ่หู โซ่หูคือ โซ่หูคือดูท่าทาง ดูท่าทางนะ อ่าดูท่าทางกับโซ่ตานะโซ่ตา โซ่ตาที่แปลว่าได้ยินว่า ได้ยิน ว่านะ อ่า นะไว้เดี๋ยวจะค่อยอธิบายเรื่องนี้ทีหลังนะแต่ว่าในที่นี้จะบอกว่าเป็นโซ่ที่แปลว่าได้ยินมาว่านะ อ่า ได้ยินอะไรก็ไม่รู้ข้อหนึ่งข้อหนึ่งมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งคืออ่า choice แรกคือ คายโยเตอิลุอันนี้คือตัวคายโยเตอิลุนะ คายโยอุนะมันคือคายโยอุนะคายโยอุหรือว่าคายโยอิมัส นะคายโยอิมัสที่แปลว่ามันจะแปลว่าไปกลับอยู่เป็นประจำไปอยู่เป็นประจำ นะ อ่าอย่างเช่นบอกว่าอย่างเช่นบอกว่าอ่า ไคชานิอ่าไคชาเอโตไคชานิคายโยติมัส ไปไปไปบริษัทอยู่เป็นประจำอ่าหรืออย่างบางคนถ้าบอกว่า อ่าแบบบางคนเป็นป่วยป่วยเป็นอาการโรคประจำตัวเป็นโรคประจำตัวอะไรเงี้ยต้องไปโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆเงี้ยอาจจะไปรับยาทุกทุกอาทิตย์ทุกเดือนอะไรเงี้ยเอาเราก็อาจจะบอกได้ว่า病院に通っていますใช่ไหมฉันยังไปโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำอ่าอันนี้ก็คือคายโยอุคายโยเตมาก็คือยังไปอยู่เป็นประจำเนาะแล้วก็อันนี้คือชิโกโตะที่แปลว่างานเนาะชิโกโตะ ไดก็คือนี่ อ่าแล้วก็ชินางาระ นะโอเค trick ในการทำทำ part ดาวเนาะก็ให้เราลองพยายามจับคู่คำช่วยจับคู่คำกริยากับประโยคอ่ากับกับกรรมมันก่อนเออใช่ไหมอย่างเช่นเราเห็นชิโกโตโอ อ่าเราเห็นชิโกโตโอและมันน่ามันน่าจะเป็นอะไรอะ ทำงานใช่ไหมทำงานชิโกโตชิมัสหรือชิโกโตซุรุ อ่าทีนี้พอเราเห็นตรงนี้แหละชิโกโตโอ มันก็ต้องเป็นชินางาระแหละ อ่าใช่ไหมชิโกโตชินางะอ่าเราก็ติ๊กไว้ก่อนเป็นสองสี่นะชิโกโตชินางาระ อ่าแล้วก็คายโยติมัส อ่าคายโยเตมัสก็แปลว่าไปอยู่เป็นประจำใช่ไหมอ่าอันนี้เราก็ต้องรู้นะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าถ้าเราไปไปบริษัทอยู่เป็นประจำเนี้ยไปโรงเรียนอยู่เป็นประจำเราพูดว่าไคชานิคายโยเตมัสเนาะ อ่าไคชานิคายโยเตมัสเพราะฉะนั้นนะ มันก็ต้องคายโยเตมัสก็ต้องคู่กับอ่าไดก็คือแหละ อ่าไดก็คือที่ว่าไปโรงเรียนใช่ไหมไปไปไปมหาลัยเนาะอ่าก็ต้องเป็นก็ต้องเป็นสามหนึ่งใช่ไหมสามหนึ่ง สามหนึ่งอ่าใช่ไหมทีนี้เราได้สองอันแล้วเออเราได้ชิโกโตโอชินางาระและแล้วก็อ่าแล้วก็ได้อ่า ได้ก็คือนิคายโตเตมัสและทีนี้เราจะต้องเรียงยังไงดีอันนี้เราก็ต้องรู้รู้นางาระก่อน อ่าใช่ไหมรู้นางาระใช่ไหมปกติปกติก็อ่าชิโกโตโอชินางาระปกติพอมันมีนางาระปุ๊บมันจะต้องมีอะไรต่อท้ายข้างหลังแหละ อ่าเพราะฉะนั้นก้อนก้อนสองสี่เนี่ยก้อนสองสี่จะต้องมาอยู่อันแรก จะต้องมาอยู่ฝั่งแรก นะ อ่าก้อนสองสี่อยู่ฝั่งแรกแล้วก็ก้อนสามหนึ่งค่อยมาอยู่ข้างหลัง อ่านะ นะก็จะกลายเป็นก็จะกลายเป็นอ่าชิโกโต อ่าชิโกโตโอชินางาระ อ่าไดก็คือนิคายโตเตมัสอ่าเขาทำอะไรเขาเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย อ่าใช่ไหมนางาระก็คือทำไปด้วยทำสองอย่างไปด้วย เออไปไปคู่ไปพร้อมๆกันใช่ไหมก็คือทั้งเรียนทั้งทั้งทำงานนะถ้าจะเจาะแกมมา นางาระ อ่าอะไรที่อยู่ข้างหลังอะอะไรที่อยู่ข้างหลังนางาระคือทำสิ่งนั้นเป็นหลัก อ่าทำเป็นหลัก นะ อ่าในที่นี้ในในที่นี้คือในที่นี้คือชิโกโตะชินางาระกับได้ก็คือนิคายโตเตมัสได้ก็คือนิคายโตเตมัสอยู่ข้างหลังใช่ไหมก็แสดงว่าเราเรียนเป็นหลัก อ่าแล้วก็ทำงานไปด้วยทำงานเป็นงานเสริม อ่าจะประมาณนี้เนาะ โอเค อ่าข้อต่อไปนะอืม โคโนมิรุกุนะโคโนมิรุกุว่า อ่าแล้วก็อ่าถ้าเป็นอ่าย้อนกลับมานิดนึงเนาะถ้าเป็นรูปหลุแล้วโซ่เดสนะคือได้ยินมาว่านะได้ยินมาว่านะถ้าเป็นรูปหลุแล้วโซ่นะโซ่คือได้ยินว่านะโซ่หูนะ โอเคกลับมา โคโนมิรุกุว่านมเนี่ยมันโฮกาอิเดส อ่าเนี่ยมีอะไรให้บ้างเอ่ยเฮนนะเฮน เฮนแปลว่าแปลกนะ เออเฮนแปลว่าแปลกเฮนไตอ่ะเคยได้ยินไหมเฮนไตลามกอ่ะไอพวกท่าทางแปลกๆอ่ะเออไอพวกเฮนไตอ่ะนะ อ่าซึเตตะ ซึเตตะตัวนี้แปลว่าทิ้ง นะ เวลาเวลาเราทำข้อสอบ part เนี้ยให้เราให้เราหาความหมายของแต่ละ choice ก่อน อ่าเฮนแปลกซึเตตะแปลว่าทิ้งเนาะสเตลุนะอันนี้คืออาจินะอาจิ อาจิแปลว่ารสชาติ นะมันจะเขียนอยู่บนอยู่บนขวดโออิชิอ่ะ อ่ารสชาติเนาะรสชาติ อืม อ่าแล้วก็สเตลุคาระ อ่าสเตลุคาระเพราะว่าอะไรสักอย่างหนึ่งทำอะไรสักอย่างเนาะโอเคแล้วโคกาอีอ่าอันนี้ถ้าถ้าถ้าเราได้เรียนอ่า grammar โฮกาอีอ่ะนะถ้าถ้าผมเป็นคนสอน grammar โฮกาอีผมจะให้ผมจะให้นักเรียนจำว่าตาโฮกาอี อ่าดีกว่านะ เออนะ โฮกะตะโฮกะอีแปลว่าดีกว่านะ อืม อ่านะเป็นการแนะนำเนาะเป็นการแนะนำนะจะให้จำไปเลยว่าจะจะให้จำไปเลยว่าตะโฮกะอีนะอย่าไปจำว่าโฮกะอีเฉยๆเดี๋ยวมันจะไม่รู้ว่าข้างหน้ามันต้องใช้ตะ โอเคทีนี้ถ้าเรารู้แล้วว่าอ่าข้างหน้าใช้ตะตะโฮกะอีก็จะเป็นข้อสองแหละตรงนี้ก็จะเป็นสองขึ้นมาก่อน สองเนาะอ่าสองสุเตตาโฮกะอีเนาะทิ้งดีกว่า เออทิ้งทิ้งดีกว่าแล้วทำไมถึงทิ้งอ่ะอ่าแล้วก็ อันนี้ก็เฮนนะใช่ไหมแล้วก็มีมีอาจิเนาะอาจิคือรสชาติจริงๆอันนี้ก็ง่ายเลยนะอ่าเฮนนะนะมันต้องอ่าคำคุณศัพท์นะมันต้องขยายขยายอาจิอยู่แล้วนะ อ่านะมันต้องขยายคำนามอยู่แล้วคำนามคือรสชาติเนาะเฮนนาอาจิ อ่าเฮนนาอาจิก็รสชาติแปลกๆใช่ไหมเฮนนาอาจิ อ่าเขาเขาทำไมเขาทำไมรสชาติแปลกๆอ่ะเป็นหนึ่งสามเนาะเฮนนาอาจิเขาเฮนนาอาจิกะสเตลุคาระ อ่าเฮนนาอาจิกะสเตลุคาระเนาะเขารู้สึกถึงรสชาติแปลกๆอ่านะคำว่ากะซึรุตรงเนี้ย อ่าเราใช้กับในรูปอ่ะสมมติว่าเราได้เราเรารู้เราได้กลิ่นเนี้ยเราได้กลิ่นเราใช้คำนี้ได้ อ่ากลิ่นภาษาญี่ปุ่นว่านีโอยนะนีโอยนีโอยกาซึรุ นีโอยกาซึรุ ได้กลิ่น อ่าได้กลิ่นใช่ไหม อ่าอาจิกาซึรุ อาจิกะ ซึรุ อ่า อ่ารู้สึกถึงรสชาติอ่าหรือจะใช้คำว่าโคเอะกาซึรุก็ได้ โคเอะคือเสียงใช่ไหมโคเอะกาซึรุ อ่าได้ยินเสียง อ่าโคเอะกาซึรุได้ยินเสียงนะได้แบบนี้ได้เหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้พอนั้นข้อนี้เรียงตามนี้นะอ่า อ่าเอเฮนนาอาจิกะ อ่าชิเตรุคาระเพราะว่าได้กลิ่นได้อ่าเพราะว่ารู้สึกรสชาติแปลกๆเพราะนั้นซูเตตาโฮกาอิทิ้งไปดีกว่า นะอ่านะถ้าเจอโฮกาอิใช้ตะนะ โอเค ต่อไป อ่าข้อต่อไปเนาะ เอออ่ะข้ออันนี้โอเคคือสร้างนะลูกค้านะลูกค้าเออโอเคคือสร้าง โอเคคือสร้างเนาะลูกค้าหรือแปลว่าแขกก็ได้เออแขกมาบ้านก็เรียกโอเคคือสั่งกันโอเคคือสั่งกะลูกค้าเขากระทำอะไรบางอย่างนะคำช่วยกะใช้ในการบอกว่าใครเป็นคนกระทำ นะลูกค้าทำอะไรสักอย่างหนึ่งเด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 ชิมาโชกันเถอะ อ่าใช่ไหมอ่ามีอะไรบ้างมี choice อะไรไหมให้บ้างอ่าอันนี้คือตัวอัตโต นะโตนี้เนาะอันนี้คือตัวอัตโต อ่าอัตโตจะแปลว่าหลังจาก นะอาโตะแปลว่าหลังจากคันจิตัวนี้อ่านได้หลายแบบนะอ่านว่าอุชิโร่ก็ได้อุชิโร่แปลว่าด้านหลัง อ่าอุชิโรแปลว่าด้านหลังนะนะถ้าอ่านว่าอาโตะจะแบบก็จะแปลว่าเหตุการณ์ที่หลังจากนี้เนาะอาโตนิอ่าคีตาคาระ มา อ่าคีตาคาระ อ่าใครมาล่ะเอาจริงมันพอจะเดาได้แล้วนะพอบอกว่ามาเนี้ยใครมา มันก็น่าจะอ่ะก็ติ๊กไว้ก่อนลูกค้ามา เออติ๊กไว้ก่อนก็เพราะว่าลูกค้ามาใช่ไหมคิตาคาระ อ่าข้อสามคิวนี้อ่าคิวนี้คืออะไรคิวนี้คือจู่ๆก็ อ่าจู่ๆก็ คิวนี้นะ คิวนี้ จู่ๆก็ อ่า จู่ๆก็จู่ๆก็อะไรแล้วก็โคโนฮานาชิฮานาชิก็คือเรื่องนี้นะเรื่องนี้ อ่า อ่าทีนี้เราเราพอเราได้เราได้ภาษาไทยมาแล้วเออใช่ไหมแบบอ่า อะไรอ่ะ อ่าหลังจากนี้นะหลังจากนี้มาใช่ไหมมาเพราะว่ามาแล้วก็อ่า จู่ๆก็โคโนฮานาชิเรื่องเรื่องนี้เนาะอ่าเราจะเรียงยังไงดีอ่าอย่างที่บอกตอนแรกเราเห็นเราเห็นคิตาคาระแล้วเนาะอ่ามาใครมาลูกค้ามา อ่าลูกค้ามาใช่ไหมตอนแรกเราอาจจะคิดว่าอ๋อโอเคคือสร้างกาคีตะใช่ไหมเออแล้วแบบว่า จู่ๆก็ เอจู่ๆก็แล้วก็เรื่องนี้แล้วก็อาโตะนี้หลังจาก เออหลังจากลูกค้ามา อืมไม่เปล่าไม่น่าใช่เนาะเออนะเราจะเอาเราจะเอาจู่ๆก็ไปแต่จู่ๆก็ปกติคำว่าคิวนี้อ่ะมันจะต้องตามด้วยกริยาหรือหรือจะต้องตามว่าการเกิดอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่ง อ่าคิดว่ามันจะต้องจู่ๆมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ อ่าจู่ๆลูกค้ามาแล้วป่ะเออจู่ๆลูกค้ามาลูกค้าจู่ๆก็มาเออประมาณเนี้ยเนาะอ่าถ้าเกิดเราจะบอกว่าลูกจู่ๆลูกค้าลูกค้าจู่ๆก็มานะเราจะต้องเอาเอาคิวนี้ขึ้นก่อน อ่าเราจะต้องเอาคิวนี้ขึ้นก่อนนะ อืมอ่าสามเนาะคิวนี้ โอเคคือสร้างอ่าโอเคคือสร้างก็คิวนี้คีตาคาระ อ่าจู่ๆลูกค้าก็มา เออแล้วไงต่ออ่าเรื่องเนี้ย เอาไว้ทีหลังแล้วกัน เออเรื่องเนี้ยเอาไว้ทีหลังแล้วกันนะโคโนฮานาชิวะ อาโตนิชิมาโช เออใช่ไหมโคโนฮานาชิวะ อาโตนิชิมาโช อ่านะนิชิมัตก็คือตัดสินใจเลือกใช่ไหมเลือกว่าเอ้ยเออเรื่องเนี้ยเอาไว้เลือกเอาไว้ทีหลังแล้วกันลูกค้ามาต้องไปไปรับลูกค้าก่อนอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่าข้อนี้จะเป็นแบบนี้นะ อ่าโอเค อ่าข้อ อืม อ่ะข้อสี่สิบเก้าเนาะสึคัตตะ สึคัตตะสึคัตตะใช้ใช่ไหมอะไรใช้อะไรที่ใช้แล้วอ่ะเออสึคัตตะคือใช้แล้วโอยเตคุดาไซ อ่าโอยเตคุดาไซมันคือมันคือเตโอคิมัส อ่ามันคือเตโอคิมัส ที่แปลว่าทำเตรียมไว้อันนี้เราต้องจำ grammar ไปทั้งก้อนเลยว่าต้องเป็นเตเป็นเตโอคิมัสนะ อ่าที่แปลว่าทำ ทำเตรียมไว้หรือว่าทำทิ้งไว้อ่ะเออหรือว่าทำหรือว่าทำทิ้งไว้ นะทิ้งไว้ อย่างนั้น อ่าใช่ไหมอ่ะอย่างที่บอกว่ามันเป็นเตโอคิมัสเพราะฉะนั้นข้างหน้านะมันมันต้องเป็นเตแหละ นะเตโอคิมัสผันเป็นคุดาไซเนาะเตโอยเตคุดาไซกรุณาทำทิ้งไว้หรือทำเตรียมไว้หรือกรุณาทิ้งไว้อย่างนั้น อ่าใช่ไหมเราเห็นเป็นเตแล้วเรารู้แล้วข้างหน้าจะต้องเป็นเตอ่าทีนี้เราก็ลองมาดูมาดูกันต่อว่ามี choice มีอะไรบ้าง อ่า มีอะไรบ้างเอ่ย อ่าโซโนโซโนมามะโซโนมามะทั้งอย่างนั้น ทั้งอย่างนั้น อืม อ่าทั้งอย่างนั้น แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย เคสเคซาไนเด เคสึนะเคสึ นะเคสึ แปลว่าอะไรเอ่ยเคสึแปลว่าปิด อ่าเคสึแปลว่าปิด อ่าเคซาไนเดก็คืออะไร ไม่ต้องปิด ใช่ไหมเออโดยไม่โดยไม่ต้องปิดนะอ่านี่คือไม่ต้องปิดปาโซคงวะ อ่าปาโซคงนะคอมพิวเตอร์ใช่ไหมแล้วก็สเต อ่านะปกติเราเห็นเป็นเตเราเห็นเป็นเรารู้ว่ามันต้องเป็นเตโอคิมัสใช่ไหมเตโอเตคุดาไซอ่ะอ่าเราอาจจะลองดูข้อหนึ่งข้อข้อสองกับข้อสี่ เห็นป่ะมันเป็นเตเหมือนกัน อ่า เคซาไนเด โอเตคุดาไซ อ่ากรุณาไม่ปิด เตรียมไว้ไม่ปิดทิ้งไว้ เออกรุณาไม่ปิดทิ้งไว้กรุณาไม่ปิด ไว้อย่างนั้นเหรอ อืมแปลกๆเนาะ ก็ยังก็ไม่น่าจะใช่ข้อสองนะก็ก็ลองติ๊กเป็นข้อสี่ไปก่อน อ่าลองติ๊กเป็นข้อสี่ไปก่อนนะติ๊กไว้นะยังไม่ได้ตอบยังไม่ได้ตอบนะอ่าแล้วก็มีซื้อคัตตะ ที่ใช้ที่ใช้แล้ว อะไรที่ใช้แล้วอ่ะ อ่าของของอ่าใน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 เนี้ยมันมีอย่างเดียวที่เป็นสิ่งของที่ใช้แล้วอ่ะก็คือแหละคอมพิวเตอร์อ่ะปาโซคงอ่ะ อ่าซึคัตตะปาโซคง ซึคัตตะปาโซคงคอมพิวเตอร์ที่ใช้แล้วอ่ะ อ่าทีเนี้ยเราตอนเนี้ยเราเราได้สามแล้วอ่าซึคัตตะปาโซคงแล้วก็ไงต่อ อืม ก็ทำไงอ่ะมีทั้งทิ้งไว้อย่างนั้นอ่ะเออทิ้งไว้อย่างนั้น แล้วก็มีไม่ต้องปิดใช่ไหม อ่าทีเนี้ยเราคิดว่าข้อสองอ่ะไม่น่าใช่แล้วใช่ไหมอ่ะตรงเนี้ยคือน่าจะเป็นสี่แล้วเพราะว่าสองแปลกๆอ่าเราจะแต่งประโยคว่าเราจะเราจะคิดเป็นภาษาไทยว่าไงดี เอออาจจะบอกว่า อ่าไว้อย่างนั้นน่ะ โดยไม่ต้องปิด เออแบบนี้ปะโดยไว้อย่างนั้นน่ะโดยไม่ต้องปิด อ่าใช่ไหม แต่ถ้าแบบถ้าแบบว่าถ้าจะบอกว่าทิ้งไว้อย่างนั้นนะทิ้งไว้อย่างนั้นอ่า เราจะพูดว่าโซโนมามะนิชิเตะ อ่าโซโนโซโนมามะนิชิเตะโออิเตคุดาไซก็ทิ้งไว้อย่างนั้นน่ะ เออใช่ไหมทีนี้พอเป็นพอโซโนมามะมันจะต้องอยู่กันนิชิเตะและ อ่านิซึรุใช่ไหมตอนนี้ต้องเป็นหนึ่ง อ่าเพราะนั้นสองก็ต้องอยู่ตรงนี้ อ่าเพราะฉะนั้นประโยคนี้เราจะเรียงเราจะเรียงได้ว่าอ่าซึคัตตาปาโซคงอ่าอันนี้เดี๋ยวใช้อันนี้แล้วกัน อ่า ซึคัตตะปาโซคงว่าอ่าเคซาไนเดไม่ต้องปิดนะ อ่าโซโนมามะนิชิเตะโออิเตคุดาไซ อ่าก็ให้ให้ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ นะทิ้งไว้งั้นแหละไม่ต้องไม่ต้องปิด อ่าเปลืองไฟเนาะ เออค่าไฟยิ่งแพง เออ อ่าโอเคข้อห้าสิบเนาะข้อห้าสิบ อืม โคโนเรียวหลี เรียวหลีอาหารเนาะอันนี้ไม่ไม่เขียนเนาะน่าจะรู้กัน ตึ๊ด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 ฮาสึเดส อ่าฮาสึเดสฮาสึแปลว่าแน่แน่ แน่แน่แน่ อ่าแน่แน่ นะ ฮาสึใช้ยังไงอ่ะอ่าอันนี้อยากจะให้จำไว้ว่าถ้าเราอยากจะท่องฮาสึเดสนะ อ่าให้อ่าให้อ่าเราอาจจะท่องว่าอิคุฮาสึเดสอาชิตะอิคุฮาสึเดสอ่าอิคุฮาสึเดส พรุ่งนี้ไปแน่ๆ อาชิตะอิคุฮาสึเดส พรุ่งนี้ไปแน่ๆอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราท่องอิคุฮาสึเดสได้แล้วใช่ไหมเราก็รู้แล้วว่ามันต้องใช้คือต้องใช้หลึนะต้องใช้รูปหลึ อ่ารูปธรรมดานะรูปพจนานุกรมนะ อิคุรูปหลึนะอะไรก็ว่าไป อ่าโอเคทีนี้เราก็เราก็อาจจะพอรู้แล้วว่าเออนะข้างหน้าจะต้องเป็นรูปหลึหรือไม่ก็เป็นรูปใน อ่าใช่ไหมเป็นรูปธรรมดาเนาะเอออาจจะแบบไม่ใช่ไม่ไปแน่ๆนะอิคาไนฮาสึเดสหรืออิคุฮาสึหรืออิคุฮาสึเดสไปแน่ๆอ่าโอเคทีนี้เรามาดู choice กันก่อน choice มีอะไรบ้าง โคโนฮงโอ อ่าหนังสือเล่มนี้อ่าเห็นไหมเดี๋ยวถ้าเราเจอถ้าเราเจอคำช่วยโอเนี่ยให้พยายามพยายามหากริยาของมัน อ่าดาเลเดโมดาเลเดโมคืออะไรเอ่ยไม่ว่าใคร ไม่ว่าใคร อ่า ใช่ไหม อ่ามันคนญี่ปุ่นเขาจะมีคำที่เขาชอบพูดว่าดาเลเดโมเดคิรุ ไม่ว่าใครก็ทำได้ อ่าซาลูเดโมเดคิรุไม่ว่ากระทั่งลิงยังทำได้เลย เออซาลูเดโมเดคิรุไม่ว่าลิงยังทำได้เลยเฮ้ยทำไมทำไมมึงยังทำไม่ได้ อ่าอันนี้คืออะไรเอ่ยซึคุเรรุ อ่าซึคุเรรุซึคุเรรุปกติมันคือซึคุรุที่แปลว่าทำใช่ไหมสร้างทำใช่ไหมทำอันนี้เราผันเป็นรูปสามารถเป็นเสียงเอกก็เป็นซึคุเรรุแปลว่าทำได้ นะทำได้ อ่าเลียวหลิวซึคือหลุใช่ไหมทำอาหารเนาะแล้วก็โยเมบะห้าสิบไม่เกี่ยวอันนี้เขาน่าจะพิมพ์ผิด อ่าโยเมบะคืออะไรเอ่ยถ้าอ่าน ถ้าอ่าน อ่านะโอเคทีเนี้ย ให้เราลองจับคู่ดู นะทีเนี้ยโคโดฮง อ่าฮงหนังสือมันก็ต้องน่าจะคู่กับอ่านอยู่แล้วแหละ เออใช่ไหม อ่านหนังสือถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้อ่าเราอาจจะเราอาจจะติ๊กติ๊กทดไว้ก่อนว่าเออ ถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้เนาะอืมก็เป็นหนึ่งสี่ เราติ๊กไว้ก่อนหนึ่งสี่ถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เออ ไม่ว่าใครก็ อ่าทำได้อ่าอย่างที่บอกว่ารูปฮาสึใช้กับรูปหลุนะรูปหลุรูปพจนานุกรมนะรูปหลุอ่าเพราะนั้นในข้อนี้มีอันเดียวที่เป็นที่เป็นรูปพจนานุกรมคือซึคือเรลุที่แปลว่าทำได้ใช่ไหมซึคือเรลุฮาสึเดสทำได้แน่ๆ อ่าให้เราพอเราพอเราลองใส่คำลงไปปุ๊บให้เราลองแปลมันดูก่อนซึคือเรลุฮาสึเดสทำได้แน่ๆ เอ๊ะทำอะไรอะไรทำได้แน่ๆอ่าทีนี้เราลองมาอ่านตั้งแต่แรก สี่หนึ่งถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้ ทำอ่าอ่ะก็จะเหลือสองแล้วไม่ว่าใคร ก็ทำได้แน่ๆ อ่าแสดงว่าหนังสือแม่งดีมากใช่ไหมใครอ่านแม่งก็ทำได้หมดเลยอ่าเพราะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะหนึ่งสี่สามสองเนาะไอ้หนึ่งสี่สองสามเนาะ โอเคก็เท่านี้แล้วกันเนาะสั้นๆเนาะรูปอ่าข้อดาวเนาะ อ่าอาจจะมีประโยชน์มากน้อยก็ อ่า ก็ถือว่าไอ้นี่แล้วกันเนาะอืม นะขอบคุณที่รับชมนะครับอ่าไว้เจอไว้เจอกันเรื่องต่อไปนะครับสวัสดีครับ